สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับ ผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ วันนี้นะครับผมพามาดูรถผู้บริหารหมดสัญญา 1 คันนะครับ เป็นตัว Toyota Altis นะครับโฉมปี 2018 นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับก็ เลขไมล์หลักหมื่นนะ เลขไมล์ประมาณ 90,000 กว่ากิโลนะครับ ก็คือจะเป็นคันนี้ 7กไก่คอควาย 9482 นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ 90,000 กิโล 385,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ก็ไมล์ประมาณ 90,000 สภาพสวยกริบนะครับ ได้เป็นรถหมดสัญญาผู้บริหารนะครับ ก็หมดสัญญา 4 ปี 5 ปี 6 ปี แล้วก็ส่งกลับคืน คันนี้ได้เป็นโฉมปี 2018 นะครับ เป็นตัว minor change นั่นเองนะครับ สภาพรถนะครับ โดยรวมถือว่า สวยเลยนะครับ เพราะว่า เคยมีเก็บงานเก็บรายละเอียดมานิดๆหน่อยๆแล้วล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็มาตั้งวางไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็สภาพรถถือว่าสวยเลยนะครับ ด้านหน้าน็อตไม่ถอด ด้านท้ายน็อตไม่ถอดนะครับ ก็รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ น่าจะเป็นแบบผู้เช่ารายเดิม น่าจะค่อนข้างขับรถแบบ น่ารักนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ขับรถแบบสวิสวัสอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ใช้รถหนักๆนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟโคมไฟด้านหน้าเนี่ย ยังเป็นแบบเดิมๆหมดนะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อกี้ก่อนที่จะมารีวิวนะครับ ก็เช็ครถมาก่อนหนึ่งละนะครับ ด้านหน้าเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้นะครับ สภาพถือว่าค่อนข้างโอเคเลย กระจังหน้านะครับก็จะเป็นตัว minor change แล้ว สภาพรถโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาต กุญแจนิดนึงกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ถ้าเราไม่ได้กดเนี่ยเราสามารถเปิดประตูได้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นออปชันหนึ่งค่อนข้างดีนะครับ พวงมาลัยให้มาเป็นแบบ multifunction นะครับ เลขไมล์เดี๋ยวพาเข้าไปดูอึ๊บ 92,549 กิโลเมตรนะครับ 92,549 กิโลเมตร สภาพรถภายในถือว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกด push start นิดหนึ่งอึ๊บ นะแอร์เย็นเชียบนะครับ ก็คือเปิดแอร์เปิดอะไรไว้แล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะ เพดานด้านบนนะครับ ถือว่า สะอาดเลยนะครับ ไม่มีตำหนิอะไร รถดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ใครไม่ชอบแบบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าจอได้นะ แอร์เป็นแบบนี้นะครับ เป็นอนาล็อกแบบนี้ แล้วก็ ชุดเกียร์เป็นออโต้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเค พวงมาลัยได้มาเป็น multifunction เลขไมล์ 92,549 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ได้มาเป็น push start แล้ว8ไม่ใช่8แสนสิ385,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ราคานี้จบแล้วนะครับ ไม่มีเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรแล้วนะครับ ไม่เก็บ VAT แล้ว 385,000 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ ใครอยากจะซื้อเป็นเงินสดนะครับ จบเลยนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม 385,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ 2.79%เท่านั้นเอง สภาพรถโดยรวมถือว่าค่อนข้างสวย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันนะครับว่าด้านท้ายกับด้านข้างเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เปิดประตูออกมาฝาออกมานี้นะครับ สวยกริบเลยทีเดียวนะครับคานหน้าถือว่าโอเคสวยนะครับรถไม่ชนไม่มีตำหนิใด ๆ มานะครับ แล้วก็น็อตเดิมๆนะครับ รถไม่เคยชน ไม่เคยทำสีไม่มีตำหนิมานะครับ สภาพนี้ผ่านนะครับ ถือว่าดีเลย ด้านท้ายนะครับ เปิดประตูมานะครับ ก็น็อตเดิมๆเห็นไหมคานน็อตเดิมนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ส่วนสำหรับด้านท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ยางอะไหล่ล้ออะไหล่นะครับ รถเดิมๆนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับด้านท้ายนี้นะครับ ก็อุปกรณ์เดิมๆนะครับ ยางอะไหล่ล้ออะไหล่นะครับ แล้วก็แนวยาเดิมๆนะครับ รถคันนี้ถือว่าไม่มีตำหนินะครับ 385,000 บาท ราคานี้จบเลยนะครับ ก็ซื้อเงินสดได้ไม่เก็บ VAT แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดอย่างที่บอกไว้นะครับ สภาพรถโดยรวมถือว่าค่อนข้างสวยนะ ใครมองหาไว้ใช้งานนะครับ รถหมดสัญญาเช่านะครับ คันนี้ใครสนใจรีบนิดนึงนะครับ ไมล์92,000 กว่ากิโล มีอยู่คันเดียวนะครับ นอกนั้นไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับ ไมล์ค่อนข้างเยอะเลย คันนี้ 385,000 บาท ราคานี้จบเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ อยากจะมาชมรถมาดูรถรามอินทรากมที่ 7 นั่นเองนะครับ หรือโทรหาผมส่วนตัวเบอร์นี้ 0834402297 นะครับ แอดไลน์ได้หรือบอกว่าคุณแผนผมจองไว้ก่อนเลยดีกว่านะก็จองเข้าบัญชีนิสสันกรุงไทยนะครับ ก็เป็นบัญชีบริษัทจะไม่ใช่บัญชีส่วนตัว อันนี้ก็ลูกค้าสบายใจทางเซลล์สบายใจด้วยเนาะอ่ะก็รีบนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้เซลล์มีหลายท่านนะครับ ก็เล็งๆกันไว้อยู่กำลังหาลูกค้ากันอยู่เลยนะครับ สนใจอยากจะมาชมรถมาดูรถเข้ามาชมมาดูได้นะครับ พิกัดรามอินทรากมที่ 7 นี่เองนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะครับ ราคา 385,000 บาทนะครับ ซื้อสดไม่เก็บแหวนแล้วนะครับ อยากเข้ามาชมรถมาดูรถได้เลยยังไง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ